ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดรถยนต์เมืองไทยเนี่ยถูกแทรกแซงโดยกลุ่มรถยนต์จากค่ายจีน ซึ่งอาศัยราคาและก็ความคุ้มค่าเข้ามาแย่งตลาดในส่วนของก็เรียกตลาดแมสหรือตลาดที่เป็นตลาดพื้นฐานของบ้านเราไปได้ค่อนข้างมากรวมทั้งตลาดทั่วโลกด้วยกันนะครับ ซึ่งจุดจุดนี้ นับว่า เป็นขั้นแรก ของค่ายจีนที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว มาดูกันว่าจีนจะทำอย่างไร ติดตามกันใน Formula Insight ตอนนี้เลยครับ แม้ว่ารถจีนจะประสบความสำเร็จในช่วงต้นในเรื่องของรถราคาประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง มีเทคโนโลยีเทียบเท่ารถแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของทัศนคติหรือความเชื่อมั่นในกลุ่มผู้บริโภคที่ยังไม่ยอมรับหรือยอมรับในส่วนน้อยของ รถในแบรนด์จีน ในช่วงต่อไปการเจริญเติบโตของแบรนด์จีนอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่า ด้วยอายุ ยังเยาว์ที่ไม่เกิน สิบ ปีของแบรนด์จีน แล้วก็ความเชื่อมั่นในกลุ่มผู้บริโภคเองเนี่ยซึ่งเห็นภาพของ รถในค่ายยุโรปค่ายญี่ปุ่น หรือแบรนด์อเมริกาเองเนี่ยมันเป็นเวลานานทำให้ ภาพลักษณ์เหล่านั้นติดอยู่ในความทรงจำ ซึ่งนั่นทำให้จีนต้องใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่ารถพรีเมียมเพื่อให้ ทุกคนยอมรับว่า แบรนด์จีนมีคุณภาพ รถในกลุ่มพรีเมียมถึงแม้จะ volume หรือปริมาณการขายไม่มากมีอยู่ประมาณ สองหมื่น คัน ถ้าเทียบกับยอดขายหรือยอดจำหน่ายรถยนต์โดยรวมซึ่งมีเป็นหลักแสนคัน นะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่ นั่น เป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งที่ รถยนต์จีนหรือรถค่ายจีนทั้งหลายพยายามที่จะต่อสู้เพื่อ เข้าสู่ตลาดพวกนี้ ซึ่งเรื่องนี้จีนให้ความสำคัญและดำเนินตามกลยุทธ์ของเขา แบรนด์จีนเลือกรถ ในกลุ่มพรีเมียมของตัวเองเข้ามาเพื่อสร้างความแตกต่าง จากเดิมที่เคยขายรถ ราคาประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคา รอบนี้ เอารถที่เป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมา วัสดุต่างๆ รวมทั้งฟังก์ชันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สร้างความแตกต่างให้คน หรือผู้บริโภคเองได้รู้ว่าเขาก็มีรถพรีเมียมเหมือนกันนะครับ นอกจากที่นำรถในกลุ่มพรีเมียมเข้ามาขายแล้วเนี่ย ยังมีหลายค่ายเนี่ยเลือกใช้วิธีการเอาแบรนด์พรีเมียม เข้ามาขาย ไม่ว่าจะเป็น ฉางอัน ซึ่งมีแบรนด์ดีพอ แล้วก็ฉางอันอยู่แล้วเนี่ยเปิดตัวแบรนด์ใหม่อย่างอวตาร ไอออนเองก็มี แบรนด์ไฮเทคเข้ามาจำหน่าย รวมทั้ง บางแบรนด์เลยเนี่ยก็ เปิดตัวด้วย แบรนด์หรูเลยอย่าง Zeekr ลืมไปไม่ได้ก็อย่าง BYD เองเนี่ยก็มี Denza แบรนด์จีนเลือกเปิดแบรนด์หรูขึ้นมาเนี่ย หนึ่งเลยก็คือเพื่อ เปลี่ยนภาพจำนั่นเอง เพราะว่าของเดิมอ่ะคือเคยจำว่าไอ้แบรนด์เนี้ยเป็นรถ production car หรือ รถทั่วไปราคาประหยัด แต่ถ้าเกิดยังใช้แบรนด์เดิมอยู่ ก็ทำให้มันเติบโตหรือว่าวางตัวเองขึ้นมาใน กลุ่มที่เป็นรถพรีเมียมค่อนข้างลำบาก ก็เลยเลือกที่จะเอา แบรนด์ใหม่มาเปิดตัวเลย ค่ายรถจีนเองแอบสอดใส่เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของระบบขับเคลื่อนเข้าไปในรถของเขา แล้วก็สร้างความเคยชินคุ้นเคยให้กับ ผู้บริโภคได้สัมผัส หรือได้ลองขับ พอลองขับแล้วมันก็เกิดความ ติดอกติดใจ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือแบบนี้ได้ไหม ประตูดูดโอ้เราต้องซื้อใน มูลค่า สามสี่ ล้านอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะมีในรถแบรนด์จีนในราคามูลค่าที่ต่ำกันพอสมควรนะครับ ทำให้ คนเกิดภาพจำแล้วก็ ก็ซึมซับในส่วนนี้เรื่องของเทคโนโลยีไป นั่นคือการแอบสร้างประสบการณ์ สร้างความคุ้นเคยให้กับผู้บริโภคในเมืองไทยได้รับรู้และรู้สึกว่าแบรนด์จีนมีคุณค่ามากขึ้น ก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์นี้ทำไปโดยที่หลายๆคนอาจจะมองไม่ทันเห็น แต่นั่นน่ะ คือสิ่งที่ค่ายจีนเขาพยายามสร้าง ความพรีเมียมให้กับรถของเขา แล้วก็ความคุ้นเคยให้กับ ผู้บริโภคคนไทยได้สัมผัส นอกจากสร้างความคุ้นเคย กับเทคโนโลยีที่มีให้ เขายังสร้างความรู้สึกที่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ในรถแบรนด์จีนเกรดพรีเมียมเหล่านี้ ซึ่ง มีคุณภาพไม่แตกต่างกับรถยุโรปซึ่งมีราคาแพงกว่า จากทั้งหมดที่เล่ามาในคลิปนี้ จะเห็นว่า แบรนด์รถยนต์จีนมีการพัฒนาเรื่องของ ดีไซน์ การออกแบบ การพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ รวมทั้ง ระบบความปลอดภัย และสร้างประสบการณ์ให้กับผู้บริโภค รวมทั้งเปิดแบรนด์ที่เป็นพรีเมียม นั่นคือกลยุทธ์ที่จีนเลือกใช้กับตลาดรถยนต์ทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ ติดตามได้ใน Formula Insight ในตอนต่อไป อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ